เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเจดีย์ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเจดีย์มหาบุญ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณวัดคลองแหตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเจดีย์องค์นี้ได้สร้างขึ้น ต้องการที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นประวัติศาสตร์ของชุมชน ซึ่งถ้าทุกท่านได้มาที่ตำบลคลองแห ท่านก็จะได้ ท่องเที่ยวในตำบลคลองแห แล้วก็จะได้ชมเจดีย์ด้วย ซึ่งขณะนี้ กำลังก่อสร้างใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายที่มีความสนใจ ในอยากที่จะท่องเที่ยวอยากจะดูประติมากรรมของเจดีย์ซึ่งเจดีย์มหาบุญที่สร้างที่วัดคลองแหนี้จะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกับของใคร คือเป็นประติมากรรมผสมผสาน ทั้งชาวมอญทั้งชาวไทย แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์มากมาย ที่จะให้ทุกท่านได้มีการศึกษาให้มีการเรียนรู้ และพื้นที่ที่สร้างเจดีย์ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของประวัติศาสตร์ของชุมชนของตำบลคลองแหด้วย ก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายที่ได้มาเที่ยวตลาดน้ำที่ตำบลคลองแหก็อย่าลืมให้แวะมาเพื่อที่จะได้ชมเจดีย์มหาบุญ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็มีหลวงพ่อทันใจ ที่สร้างอยู่บริเวณเจดีย์ขอเจริญพร
ต้องทำแบบตัวนี้ก็ ในหลวงเขาสวดสวรรคตพอดี ก็เลยใส่เลข9ไป ทำ สัญลักษณ์ ของรัชกาลที่9ครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็มาชมเจดีย์ หลายปีแล้วครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเกือบ 70-80% แล้ว เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ถ้าดูแล้วก็คือ เป็น ประติมากรรมเป็นเจดีย์ที่สวย ที่เขาทำนะครับ ดูที่เขาทำก็คือ ลวดลายต่างๆ